ทำศัลยกรรมเกาหลีด้วยตัวเองกับไปทำศัลยกรรมเกาหลีผ่านเอเจนซี่แตกต่างกันอย่างไร ฟังในคลิปนี้เลยค่ะทำศัลยกรรมเกาหลีด้วยตัวเองหรือเอเจนซี่สิ่งที่เหมือนกันคือค่าใช้จ่ายเท่ากับโรงพยาบาล แล้วเอเจนซี่เอาเงินส่วนไหนมาดูแลลูกค้า เอเจนซี่จะได้ค่าธรรมเนียมจากโรงพยาบาล แล้วจะนำส่วนตรงนี้มาดูแลลูกค้าเพื่อให้ได้สิทธิพิเศษที่มากกว่าโรงพยาบาล ดังนั้นเราเลยไม่ชาร์จราคาเพิ่มค่ะ ถ้าลูกค้าไปเอง ก็ต้องติดต่อโรงพยาบาลทำเอกสารเข้าออกประเทศเอง วางแผนการเดินทาง วางแผนค่าใช้จ่ายเอง ตลอดจนต้องดูแลตัวเองหลังผ่าตัด แต่ถ้าไปทำศัลยกรรมผ่านเอเจนซี่ เราจะดูแลให้คำแนะนำก่อนและหลังผ่าตัดแก่ลูกค้าอย่างต่อเนื่อง เตรียมเอกสารเข้าออกประเทศ K-ETA วีซ่า ติดต่อโรงพยาบาลคุณหมอเพื่อทำการ consult เบื้องต้น เอเจนซี่ต้องทำการบ้านว่าลูกค้าชอบอะไร อยากไปที่ไหน อยากทำอะไร สรุปง่ายๆสั้นๆนะคะ ถ้าไปทำศัลยกรรมกับเอเจนซี่จะมีเราคอยดูแลเป็นเพื่อนอย่างใกล้ชิด ตั้งแต่ช่วยจองที่พัก ตั๋วเครื่องบิน มีรถรับส่งสนามบิน มีล่ามคอยแปลภาษา พา consult กับคุณหมอเจ้าของเคส พาเจาะเลือด ซี ที สแกน พาลูกค้าไปกินไปเที่ยวไปช็อป มาคนเดียวไม่ต้องกลัวหรือกังวล เพราะเราจะอยู่คอยดูแลและให้คำแนะนำลูกค้าตลอดเคสค่ะ